Podcast by D I T P Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสกต.ชิคาโก สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐเป็นประจำกันทุกสัปดาห์ครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐต่างก็มักจะให้ความสนใจกับแนวโน้มการขยายตัวของยอดค้าปลีกภายในประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทศกาลปลายปีครับ โดยในช่วงดังกล่าว ผู้บริโภคชาวอเมริกันส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรมใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการสำหรับการเฉลิมฉลองกับครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดเป็นประจำทุกปี แม้ว่าในปีนี้บรรยากาศทางเศรษฐกิจในสหรัฐจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงจากปัจจัยด้านความผันผวนในตลาดหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นภาวะเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย ต้นทุนด้านพลังงาน รวมถึงการทำสงครามในตะวันออกกลาง ซึ่งทำให้ผู้บริโภคมีพฤติกรรมระมัดระวังการใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามตลาดค้าปลีกสหรัฐกลับยังมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ จากข้อมูลรายงานแนวโน้มตลาดค้าปลีกสหรัฐในช่วงเทศกาลปลายปี ซึ่งวัดจากยอดการใช้จ่ายของผู้บริโภคในสหรัฐระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยสมาพันธ์การค้าปลีกแห่งชาติ หรือ National Retail Federation พบว่ายอดค้าปลีกสหรัฐในช่วงดังกล่าวมีแนวโน้มการขยายตัวเพิ่มขึ้นราวร้อยละ สามถึงสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าจุดห้าเจ็ด ถึง เก้าจุดหกเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสวนทางกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจภายในประเทศที่หลายฝ่ายยังคงมีความกังวลครับ ทั้งนี้อัตราการขยายตัวของตลาดค้าปลีกสหรัฐในช่วงปลายปีนี้อาจจะไม่สูงมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่เกิดภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร้อยละ ห้าจุดสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่วนหนึ่งเนื่องมาจากการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งผลทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันในตลาดมีกำลังการซื้อมากขึ้น อีกทั้งการดำเนินมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดยังทำให้ผู้บริโภคมีช่องทางการใช้จ่ายน้อยลง ส่งผลให้มีความมั่งคั่งมากขึ้น จึงทำให้ผู้บริโภคหันไปใช้จ่ายในช่วงดังกล่าวมากเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม อัตราการขยายตัวในปีนี้ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยอัตราการขยายตัวของตลาดในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาด ซึ่งอยู่ในระดับร้อยละ สามจุดหก ต่อปีครับนอกจากนี้รายงานดังกล่าวยังพบว่านับตั้งแต่ที่เกิดการแพร่ระบาดผู้บริโภคชาวอเมริกันมีพฤติกรรมเลือกซื้อสินค้าและบริการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน โดยผู้บริโภคชาวอเมริกันในตลาดให้ความสนใจและหันไปซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น เช่นเดียวกันกับปีนี้ที่คาดว่าตลาดค้าปลีกสินค้าออนไลน์ในช่วงปลายปีจะขยายตัวเพิ่มขึ้นราวร้อยละ เจ็ดถึงเก้า คิดเป็นมูลค่าประมาณ ส องจุดเจ็ดสี่ ถึง สองจุดเจ็ดเก้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยปัจจัยด้านการจ้างงานและอัตราการจ้างงานภายในประเทศเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนการขยายตัวของการค้าปลีกสหรัฐ นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา การจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐยังอยู่ในเกณฑ์ดีมาตลอด อัตราการว่างงานสหรัฐในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมาอยู่ในระดับต่ำเพียงร้อยละ สามจุดหก เท่านั้น ซึ่งน่าจะช่วยสนับสนุนตลาดค้าปลีกสหรัฐให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงสิ้นปีนี้ครับ จากข้อมูลสำรวจโดยบริษัท PricewaterhouseCoopers พบว่าผู้บริโภคชาวอเมริกันจะใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปลายปีเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคน ขยายตัวร้อยละ เจ็ด เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยประชากรมิเลเนียลส์เป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มใช้จ่ายสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อคน รองลงมาได้แก่กลุ่ม Gen X กลุ่ม Gen Z กลุ่ม Baby Boomer ตามลำดับครับโดยส่วนใหญ่ผู้บริโภคมีแนวโน้มใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าของขวัญของชำร่วยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง รองลงมาได้แก่การเดินทางท่องเที่ยวร้อยละ สามสิบสาม และกิจกรรมสันทนาการร้อยละ สิบห้า ทั้งนี้ปัจจัยที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันให้ความสำคัญในการเลือกซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลปลายปีได้แก่ ราคาสินค้า ความสะดวกในการคืนสินค้า ความสะดวกในการซื้อสินค้า และความสะดวกในการจัดส่งสินค้าครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสหรัฐเป็นประเทศบริโภคนิยมหรือ consumerism ในแต่ละปีผู้บริโภคชาวอเมริกันบริโภคสินค้าและบริการเป็นมูลค่าสูงคิดเป็นสัดส่วนราวร้อยละเจ็ดสิบของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ จี ดี พี ดังนั้นแนวโน้มการขยายตัวของการค้าปลีกในช่วงเทศกาลปลายปีจึงน่าจะมีส่วนช่วยก่อให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้และช่วยชะลอโอกาสในการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่หลายฝ่ายยังคงมีความกังวลว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงอนาคตอันใกล้นี้ครับอีกทั้งแนวโน้มการขยายตัวดังกล่าวยังน่าจะเป็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยไปยังตลาดสหรัฐโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของขวัญของชำร่วยและของตกแต่งบ้านทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มสินค้าของขวัญของชำร่วยและของตกแต่งสำหรับเทศกาลนั้นผู้ประกอบการในสหรัฐมักจะนิยมเตรียมความพร้อมสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าก่อนช่วงเทศกาลอย่างน้อย สามถึงหก เดือนเพื่อให้มีสินค้าพร้อมจำหน่ายในตลาดดังนั้นผู้ประกอบการไทยที่สนใจทำตลาดดังกล่าวก็ควรเตรียมความพร้อมหาโอกาสในการเสนอขายสินค้าล่วงหน้าอย่างเหมาะสมเพื่อให้สามารถผลิตและจัดส่งสินค้าได้ทันตามกำหนดครับนอกจากนี้โอกาสในการเกิดปัญหาในระบบขนส่งสินค้าระหว่างประเทศจากภาวะความแห้งแล้งในเขตคลองปานามาเองตามที่ได้เคยเล่าไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับยังอาจจะส่งผลทำให้การขนส่งสินค้าจากไทยไปยังตลาดสหรัฐล่าช้าด้วยดังนั้นผู้ประกอบการไทยจึงควรที่จะวางแผนจัดการสินค้าอย่างเหมาะสมและเผื่อเวลาล่วงหน้าเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความล่าช้าในการจัดส่งสินค้าด้วยครับและนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต Chicago